ได้ลูก
ได้ลูกเลยก็เนี่ยเขาก็ตั้งใจที่จะไม่ได้ลูกก็เลยต้องเอาลูกคนอื่นมาเลี้ยงไง
ครับผม ไข่มุกตอบว่าราศี พฤษภ
ตอบ
พี่สายตา
ลูกสายตา
ไม่แน่เนาะเพราะอะไรคะทำไมถึงเป็นพี่สายป่าน ก็รู้สึกว่าเขาแต่งงานแล้วใช่ไหมคะก็ยังสาวกับหนุ่มอยู่เลยแล้วก็เป็นช่วงโควิดด้วยอาจจะได้มีข่าวดีอะไรอย่างนี้ต้องบอกให้สามีนอนหลัง2
อ๋อ
ทุ่ม เออไม่แน่นะช่วงนี้มีคนท้องก็เยอะนะ
เออเอออ่ะมา
พี่ชาชาวค่ะ ราศีมีลูกเลยนะครับผมราศีกุมนะน้องมีนนะ น้องมีนครับผม
เฮ้ย
เฮ้ย
คุณรู้อะไรมาป่ะคุณรู้อะไรมา
เป็นช่วงเวลาที่มันจะเหมาะเจาะมากๆสำหรับชาวราศีกุมนะครับเพราะว่าถือว่าเป็นราศีที่ตอนนี้ดวงกำลังขึ้นนะฮะแล้วก็ดวงกำลังดีด้วย เพราะฉะนั้นถ้าน้องมีนมีสมมติว่า
โอเค
ราศีนี้เนี่ยอยากจะมีลูกปุ๊บเนี่ยก็ปรึกษากันคืนนั้นได้ทันทีเลยครับ
อธิบายนิดนึง
เหมาะกับการเจาะ เหมาะกับการเจาะมากโอเคราศีกุมน้องมีนครับ สายป่านตอบว่า
ที่ผมซื้อ ขึ้นเพราะว่า ตรงเนี้ยเส้นแดงตรงเนี้ย
เพราะว่า
ที่ผมขีดเมื่อกี้
ค่ะที่แต่งงาน
เป็นแนวรับ เป็นแนวรับแล้วก็ด้านนี้ด้านซ้ายมือมีแท่งเขียวใหญ่ตัวเนี้ย
แล้วก็คุณหมอคือ
เนี่ยเอาอีกรอบหนึ่งดิ
พร้อมกันอะไรอย่างเงี้ย
เมื่อกี้ผมขีดไปก่อนเนี่ย
คู่นี้มีเปอร์เซ็นต์ที่จะแบบ
แท่งเขียวใหญ่ขึ้นมาเนี่ย
ง่าย
ตัวนี้ก็เป็นแนวรับแนวรับแนวรับ เส้นนี้เป็นแนวรับ แนวรับ แล้วก็นี่มีแท่งเขียวลงมาถึงเนี่ย แล้วมันก็ขึ้นไปดีดขึ้นไปแท่งเขียวลงมาดีดขึ้นไปแล้วก็เป็นแท่งเขียวนี่ขึ้นไป แล้วก็มีแท่งแดงลงมาแท่งแดงลงมาแต่มันก็ดีดกลับ ผมเลย เข้าตรงนี้เพราะว่าตรงนี้มีเทรนไลน์ระยะสั้นที่ผมตีไว้ตรงนี้ ก็เลยเข้าตรงนี้ขึ้นไป โอเค
โอ้ยทำไมมันแบบมีไผตอบกูเลย
เข้าใจ